ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 14 3 สามี 4 ผู้รับใช้ ตอนที่ 305 วันรุ่งขึ้นปี้ลั่วมาปรนนิบัติซูหว่านที่ต้องตื่นไปประชุมแต่เช้าตามปกติแต่พอก้าวเข้าประตูมาแล้วเงยหน้าขึ้นก็เจอกับใบหน้าที่เย็นชาของใต้เท้าเสนาบดีกลาโหม ปี้ลั่วกระพริบตาแต่ยังคงก้มหน้าแสดงความเคารพซูรุ่ยอรุณสวัสดิ์ใต้เท้าเสนาบดีกลาโหม ซูรุ่ยรู้ว่าปี้ลั่วเป็นคนสนิทของซูหว่านจึงเหลือบมองเล็กน้อยเจ้าไม่ต้องปลุกนางให้ตื่นไปประชุมหรอกให้นางนอนต่ออีกหน่อย อย่างไรเสียจะไปหรือไม่ไปประชุมก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับจางกงจู่เป็นเชื้อพระวงศ์ก็ทำได้ตามอำเภอใจเช่นนี้ล่ะ แต่ปี้ลั่วกลับนึกในใจไม่ไปประชุมแล้วเจ้าทำอะไรนายข้ากันแน่ พอเห็นปี้ลั่วมองตนเองอย่างระแวดระวังและสงสัยซูรุ่ยก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดใจเจ้ามองข้าทำไมข้าคุยกับนางและห่มผ้าให้อย่างบริสุทธิ์ใจเจ้าไม่เคยเห็นหรือไร นางนอนดึกเจ้าอย่ารบกวนนางหาไม่แล้วจะฆ่าเจ้าให้ตาย ปี้ลั่วสัมผัสได้ถึงรังสีฆ่าฟันอันเย็นเยียบที่ว่าผ่านร่างของซูรุ่ยจึงน่าถอดสีนางเป็นผู้ช่วยข้างกายซูหว่านที่มีศักยภาพมากสุดและเป็นหัวหน้าองครักษ์ลับหลายปีมานี้ นางสังหารคนไปนับไม่ถ้วนจึงเข้าใจรังสีฆ่าฟันและความดุร้ายบนร่างของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้เมื่อครู่สีหน้าของปี้ลั่วถึงได้เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงแม้เพียงเสี้ยวเวลาแต่รังสีฆ่าฟันที่เปล่งออกจากร่างของใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมขนาดแค่หนึ่งลมหายใจก็ยังทำให้นางรู้สึกขนลุกขนพองรู้สึกถึงอันตรายอย่างไร้ขอบเขต เฟิงอูเฉินสิ่งที่เจ้าซ่อนเร้นลึกขนาดไหนเชียว รอจนปี้ลั่วได้สติซูรุ่ยก็จากไปนานแล้วเรื่องประชุมของจางกงจู่ยังไม่เท่าไหร่แต่ใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมในสถานะสายลับเฉพาะกิจอย่างไรก็ต้องเข้าประชุมล่ะ หลังจากซูรุ่ยจากไปไม่นานซูหว่านก็ลืมตาตื่นบนเตียงนอนนางชินกับการวาดมือไปลูบที่นอนข้างกายแม้ว่างเปล่าแต่ยังคงอุ่นอยู่ ปี้ลั่ว ซูหว่านลุกขึ้นนั่งก่อนเรียกเสียงเบาร่างของปี้ลั่วรีบปรากฏขึ้นตรงหน้าซูหว่านฝ่าบาท ท่านตื่นแล้ว ซูหว่านพนักหน้ากี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่ปลุกข้า พอได้ยินคำพูดของซูหว่านปี้ลั่วก็รีบคุกเข่าข้างเดียวลงบ่าวบกพร่องในหน้าที่ใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมเพิ่งไม่อนุญาตให้บ่าวปลุกฝ่าบาท บ่าวเลอะเลือนไปชั่วขณะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ช่างเถอะเถอะ ซูหว่านโบกมือแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน สักพักข้าค่อยเขียนจดหมายลาป่วยแล้วเจ้าก็เอาเข้าวังไปมอบให้ฝ่าบาท บอกว่าข้าเป็นไข้หวัดลุกไม่ขึ้นต้องพักผ่อนเงียบๆเพคะ จริงสิ ซูหว่านจ้องมองปี้ลั่วตอนเฟิงอูเฉินจากไปได้พูดอะไรหรือเปล่า พอได้ยินคำถามนี้ปี้ลั่วก็หน้าตาตื่นอีกรอบ ตอนใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมจากไปนั้นพูดว่าอะไรนะให้ตายสินางมัวแต่ใจลอยไม่ทันสนใจฟัง เมื่อคิดถึงตรงนี้เด็กหญิงปี้ลั่วก็รีบยอมรับผิดแต่โดยดีฝ่าบาทบ่าวไม่ได้ยินขอทรง พอเห็นปี้ลั่วทำท่าจะคุกเข่าอีกรอบซูหว่านก็รีบยื่นมือเข้าไปพยุงนางไว้เอาเธอดูเจ้าขึ้นขึ้นลงลงจนข้าเวียนหัวไปหมดแล้ว เจ้ามาช่วยข้าเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า ตั้งแต่เมื่อวันที่จังกงจู่ทำการยื่นหนังสือให้ฝ่าบาทฉบับหนึ่งจวบจนวันนี้พอจังกงจู่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมขุนนางทั้งบุญและบูต่างก็พากันนึกอะไรในใจไปเรื่อยเปื่อยแต่ไม่นานก็มีข่าวแพร่ออกมาจากจวนกงจู่ว่าจังกงจู่เป็นไข้หวัดนอนซมอยู่บนเตียง เมื่อวันคนยังดูกระฉับกระเฉงดีนี่วันนี้ทำไมบอกว่าป่วยก็ป่วยล่ะ หรือเป็นเพราะการแต่งงานของคุณชายเย่กับฝ่าบาท เฮ้อ อยากถามว่าความรักคืออะไรยายถึงทำให้คนจะเป็นจะตายให้ได้การป่วยของซูหว่านในคราวนี้ทำให้นางกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งเมืองหลวงทันที สตรีสูงศักดิ์กลุ่มใหญ่และเหล่าขุนนางต่างแย่งกันไปจวนกงจู่เพื่อเข้าเยี่ยมนางเป็นคนแรกๆไม่ว่าจะเป็นพลพรรคของจังกงจู่เองก็ดีวงศาคณาญาติของจักรพรรดินีก็ดีตอนนี้ในเมื่อจังกงจู่ป่วยทุกคนก็ควรแสดงความเป็นห่วงเป็นใยของตนออกมา ขนาดผู้ที่ไม่ลงรอยกับซูหว่านมาตลอดอย่างชือเสวียนก็ยังนำของบำรุงจำนวนมากมาเยี่ยมซูหว่านที่จวนแน่นอน นางมาสำรวจดูเป็นหลักเยี่ยมเป็นรอง บนเตียงนอนซูหว่านสีหน้าซีเซียวท่าทางทรุดโทรม จะบอกว่าคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบในวันเดียวแต่ถ้าบอกว่าเป็นการเสแสร้งล่ะดูไม่ออกเลยจริงๆฝ่าบาท ท่านรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ชือเสวียยวนเข้ามานั่งข้างเตียงซูหว่านก่อนถามเบาๆทำให้เสนาบดีชือต้องเป็นห่วงแล้วค่ะอันที่จริงก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ซูหว่านนั่งพิงหัวเตียงฝืนยิ้มให้ชือเสวียน เมื่อรู้สึกว่าซูหว่านยิ้มอย่างไม่เต็มใจชือเสวียนก็เงยหน้าแล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาซูหว่านเรื่องของเย่ชิง ทำให้ฝ่าบาททรงหดหู่ใจจนล้มป่วยกระทันหันหรือเพคะ แม้ทุกคนล้วนเดาว่าที่ซูหว่านป่วยเกี่ยวข้องกับเย่ชิงแต่การถามอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ก็มีเพียงชือเสวียนเท่านั้นที่พูดออกจากปากได้ พอได้ยินคำถามของชือเสวียนซูหว่านก็หลุบตาลงแล้วหัวเราะอย่างขมขื่นเสนาบดีชือเจ้ารู้สึกว่าข้าโง่มากใช่ไหม โง่จริงๆแม้ชือเสวียนคิดเช่นนี้แต่นางย่อมไม่พูดเช่นนี้ออกมาจังกงจู่ทรงโดดเด่นและมากความสามารถฐานะก็สูงส่งมีหรือจะไม่มีผู้ชายในแบบที่ทรงต้องการถ้าทรงชอบแบบดีดพิณเก่งๆพรุ่งนี้หม่อมฉันจะจัดมาให้สัก 2-3 คน คนอื่นล้วนทอดถอนใจและเศร้าเสียใจให้กับการลุ่มหลงในความรักของจังกงจู่แต่ซูม่านกับชือเสวียนกลับไม่คิดเช่นนี้ ไม่ว่าอาการลุ่มหลงในความรักของซูหว่านจะจริงหรือหลอกแต่การที่นางป่วยในเวลานี้ก็เห็นชัดว่าต้องการสร้างโจทย์ยากให้กับจักรพรรดินี จางกงจู่ป่วยหนักจนลุกไม่ขึ้นเพราะผู้ชายเพียงคนเดียว แต่จักรพรรดินีกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เรื่องนี้ถ้าแพร่ออกไปในหมู่ชาวบ้านร้านตลาดพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกัน คนส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเห็นอกเห็นใจคนอ่อนแอ และพอดีซูหว่านก็ทำให้ตนเองกลายเป็นคนอ่อนแอได้อย่างแยบยลทำให้ตนเองยืนอยู่บนจุดสูงสุดของศีลธรรมได้ทุกเมื่อ นี่ถึงจะเป็นจุดที่นางฉลาดที่สุด พอได้ยินคำพูดของชือเสวียนซูหว่านก็หัวเราะเป็นการหัวเราะที่ซับซ้อนกว่าปกติและยากแก่การวิเคราะห์เสนาบดีฉือเจ้าเคยชอบใครจากใจจริงไหม พอได้ยินคำพูดของซูหว่านฉือเสวียนก็อึ้งไปสักพักค่อยสั่นศีรษะ ชอบคืออะไรหรือเหมือนกับที่ตนรู้สึกกับญาติผู้พี่เป็นความผูกพันและชื่นชมบางๆ แต่ก็แค่นั้น เสนาบดีฉือไม่เคยรักใครอย่างลึกซึ้งชนิดไม่ลืมเลือนก็ไม่มีทางรู้ว่าการสูญเสียคนรักเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและเจ็บปวดมากขนาดไหน ในจำนวนคนเป็นหมื่นเป็นพันในโลกใบนี้เขาอาจไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่อย่างไรก็เป็นคนที่ท่านรักที่สุดคนแบบนี้ไม่มีใครแทนที่ได้ พอได้ยินคำพูดของซูหว่านฉือเสวียนก็ขมวดคิ้วถ้าใจจริงจังกงจู่ไม่อยากสูญเสียคุณชายเย่ แล้วเหตุใดจึงไปทูลสู่ขอฝ่าบาทแทนเขาเล่า มีความรักอยู่แบบหนึ่งเรียกว่าปล่อยมือใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ข้าแล้วข้าจึงได้แต่ปล่อยมือให้เขาไปตามหาความสุขในแบบที่เขาต้องการ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ซูหว่านก็จ้องมองฉือเสวียนอย่างลึกซึ้งข้ารู้ว่าจักรพรรดินีกำลังกังวลเรื่องอะไร ครั้งนี้ข้าปล่อยมือและอยากให้พวกเขามีความสุขจากใจจริงฝากให้เสนาบดีฉือกลับไปทูลจักรพรรดินีด้วย ขอให้ทรงอภิเษกสมรสอย่างสบายใจได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉือเสวียนก็ได้แต่ยิ้มพลางพยักหน้าคำพูดของจังกงจู่หม่อมฉันจะกราบทูลพระองค์เองนี่ก็สายมากแล้วจังกงจู่พักผ่อนก่อนเถิดหม่อมฉันทูลลา ว่าแล้วฉือเสวียนก็ลุกขึ้นยืนกล่าวอำลาส่วนซูหว่านก็มองตามร่างนางไปพลางอดไม่ได้ที่จะยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ฉือเสวียนไม่มีทางเชื่อคำพูดของตนหรอกและซูม่านก็เช่นเดียวกัน สตรีในแคว้นหลวนเฟิงก็เหมือนบุรุษในยุคโบราณอย่างไรอย่างนั้นเมื่อพวกนางอยู่ในจุดสูงสุดและมองลงมาดูใต้หล้าพวกนางจะลืมความรักที่แท้จริงของตนเองไป ฉือเสวียนรู้สึกว่าความรักมีหรือไม่มีก็ได้ ส่วนในสายตาจักรพรรดินีอย่างซูม่านมีเพียงผู้ชายที่โดดเด่นเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับตนซึ่งตนก็ดีกับผู้ชายเหล่านี้มากความดีทั้งหมดที่ตนมีให้พวกเขาก็คือความรัก คำพูดที่ว่าหนึ่งเดียวคำพูดที่ว่ารักเดียวในสายตาของพวกนางล้วนเป็นแค่เรื่องตลก จวบจนร่างของชือเสวียยวนหายลับไปกับตาซูหว่านค่อยลุกขึ้นนั่งจริงจังก่อนเหลือบมองฉากกั้นตรงห้องด้านในของตนใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมหลบอยู่นานขนาดนี้ไม่คิดจะออกมาสูดอากาศบ้างหรือ หึ ได้ยินดังนี้ซูรุ่ยก็ค่อยๆเดินออกจากหลังฉากกั้นภรรยาเมื่อครู่คุณพูดได้ดีมาก ฟังจนผมรู้สึกหึงขึ้นมาไหนคุณพูดให้ผมฟังอีกทีซิ พอเถอะ ซูหว่านมองดูซูรุ่ยอย่างหัวเราะไม่ออกร้องให้ไม่ได้คุณหึงอะไรไม่ทราบเย่ชิงเป็นคนของซูม่านไปแล้ว ฉันสิควรจะเป็นฝ่ายหึงคุณมากกว่าคุณกับชือเสวียนเป็นอะไรกันตัวคุณเองรู้ดี เฮ้อ เมื่อได้ยินคำพูดของซูหว่านซูรุ่ยก็ตีหน้าขรึมก่อนถอนหายใจออกมาคำหนึ่ง มีความรักอยู่แบบหนึ่งเรียกว่าปล่อยมือญาติผู้น้องสูงส่งและเย็นชาจนเกินไป ญาติผู้พี่ก็เป็นคนที่บาดเจ็บจากความรัก ดังนั้นชายโง่กับหญิงแค้นอย่างคุณกับผมถึงจะเป็นคู่ฟ้าสร้างดินกำหนด ซูหว่าน คำพูดนี้คุณกลับเรียนรู้และประยุกต์ใช้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ซูรุ่ยพูดไม่ผิดรอให้ครั้งนี้จัดการเรื่องซูม่านกับเย่ชิงเรียบร้อยเป้าหมายต่อไปก็คือชือเสวียนแล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่14 3สามี4ผู้รับใช้ ตอนที่306สวนดอกไม้ในพระราชวัง ซูม่านสวมชุดสีดำลายมังกรนั่งเงียบๆในศาลามุมหนึ่งของสวนดอกไม้ฟังเสียงพิณที่พลิ้วไหวอย่างเป็นธรรมชาติของเย่ชิงโดยมีหลิวลั่วในชุดเครื่องแบบสีน้ำเงินนั่งยิ้มอยู่ข้างๆนาง ฝ่าบาท ขณะชือเสวียยวนเดินเข้ามา ก็เห็นฉากแสดงความรักและสามัคคีของคนทั้งสามซึ่งนางก็คุ้นเคยกับฉากนี้มานาน เสวียนเจ้ากลับมาแล้ว พอเห็นร่างของเสวียนซูม่านก็รีบกระพริบตาแล้วยกมือโบกให้ราชองครักษ์กับนางในที่อยู่ในศาลาถอยออกไปให้หมด เสนาบดีฉือนั่งสิ พอหลิวลั่วเห็นฉือเสวียนก้าวเข้ามาก็ยิ้มน้อยๆพลางผายมือเชิญฉือเสวียยวนเองก็ผงกศีรษะเล็กน้อยให้เขาแล้วนั่งลงตรงข้ามกับซูม่าน เสวียนอาการเสด็จพี่เป็นอย่างไรบ้าง พอถามถึงเรื่องซูหว่านซูม่านก็มีท่าทีจริงจังและระแวดระวังขึ้นมาทันที นางมักรู้สึกว่า 2-3 วันมานี้ ท่าทีของเสด็จพี่ผิดปกติมากจึงต้องป้องกันไว้ก่อน จางกงจู่ทรง ชือเสวียยวนเหลือบมองเย่ชิงที่กำลังดีดพิณอย่างลังเลใจจางกงจูดูไปแล้วป่วยไม่เบา แต่นางก็ยังฝากคำพูดมากับหม่อมฉันอวยพรให้ฝ่าบาทกับคุณชายเย่มีความสุข ผึง เสียงพิณที่ดังอยู่อีกด้านพลันหยุดลงสายพิณขาด เย่ชิง ซูม่านพลันตกใจลุกขึ้นก้าวเข้าไปยืนข้างกายเย่ชิงแล้วยกมือจับมือทั้งสองข้างของเขาเจ้าไม่เป็นไรนะบาดเจ็บหรือเปล่าเหตุใดถึงไม่ระวังเช่นนี้ ข้าไม่เป็นไรฝ่าบาทไม่ต้องตกใจเพียงเสียดายพิณนี้ เย่ชิงหลุบตาลงมองสายพิณเส้นที่ขาดด้วยแววตาเสียดายอยู่บ้างน้ำเสียงเสียใจกับการสูญเสีย เจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เราสั่งคนให้ไปหาพิณที่ดีกว่านี้มาให้เจ้าได้ ซูม่านลูบมือเย่ชิงพลางยิ้มโอเขา นางในฐานะจักรพรรดินีแห่งยุคย่อมสามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมดให้กับผู้ชายของตนเอง หลิวลั่วที่อยู่อีกด้านยังคงนั่งอยู่ที่เดิมดวงตาใสๆจ้องมองมือของซูม่านกับเย่ชิงแต่สุดท้ายก็ยังคงหันสายตาตนเองคืนกลับอย่างไร้ร่องรอย พอซูม่านปลอบเย่ชิงเสร็จค่อยหันกายเดินกลับมายืนข้างชือเสวียยวนอีกครั้งเสวียน เจ้ารู้สึกว่าคำพูดของเสด็จพี่มีกี่ส่วนจริงกี่ส่วนเท็จ จางกงจู่เจ้าเล่ห์เสมอมาต่อให้นางยอมทำเพื่อผู้ชายคนหนึ่งข้ากำลังจะพูดว่าต่อให้นางหมกมุ่นอยู่กับความรักจริงๆนางก็ไม่มีทางละทิ้งความทะเยอทะยานในหลายปีที่ผ่านมาของตนเองไปได้ฝ่าบาททรงป้องกันไว้ก่อนเป็นดี พอได้ยินคำพูดของเสวียนซูม่านก็พยักหน้าเย่ชิง นางหันไปมองเย่ชิงที่อยู่ข้างกายอย่างอ่อนโยนและจริงใจตอนนี้เรื่องของเสด็จพี่เป็นที่โจทย์ขานไปทั่วทั้งเมืองหลวงเกรงว่าระยะนี้เรายังไม่สามารถแต่งเจ้าเข้าวังได้ เจ้าไม่โกรธเรานะ จะโกรธได้อย่างไรกัน เย่ชิงก้มหน้าลงเย่ชิงเป็นคนของฝ่าบาท ฝ่าบาทย่อมมาเป็นอันดับแรกของทุกสิ่งอย่าง เรารู้ว่าเจ้าเอาใจใส่และรู้ใจเราที่สุด พอได้ยินคำตอบของเย่ชิงซูม่านก็อารมณ์ดีขึ้นทันทีเสวียนใกล้ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วเจ้าอยู่ทานข้าวเป็นเพื่อนเราด้วยกันสิ พอดีเราอยากหารือกับเจ้าเรื่องสกุลเฟิงหน่อย สกุลเฟิง เมื่อได้ยินซูม่านพูดถึงสกุลเฟิงฉือเสวียนก็อึ้งฝ่าบาทหรือทรงคิดจะ หลังจากเฟิงอูซวงเสียชีวิตเฟิงฮูหยินก็มีอคติกับเรามาตลอด ส่วนเฟิงอูเฉินเราไม่กล้าหลับหูหลับตาเชื่อใจเขาจริงๆแต่ถ้าเสวียนเจ้ายอมแต่งเขาเข้าบ้านต่อไปเขาย่อมทำงานให้เราด้วยความภักดี แต่งเฟิงอูเฉินเข้าบ้าน ชือเสวียยวนตะลึงงันชั่วขณะ นางมีความรู้สึกดีกับญาติผู้พี่จริงและญาติผู้พี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ชายไม่กี่คนที่เข้าตาชือเสวียนอย่างแท้จริง แต่ญาติผู้พี่นั่นแข็งแกร่งกว่าผู้ชายทั่วไปมากสำหรับลูกผู้ชายตัวจริงที่แข็งแกร่งเกินไปเช่นนี้ภรรยาทั่วไปยากที่จะกำราบจริงๆพอเห็นชือเสวียนมีท่าทีลังเลใจสุม่านก็อดไม่ได้ที่จะจ้องนางนิ่งอย่างขึงขัง ทำไมล่ะเสวียนหรือเจ้าดูแคลนเฟิงอูเฉินแม้เขาไม่ใช่คนโดดเด่นแห่งยุค แต่ก็เป็นคนที่เก่งทั้งบุญและบูนับเป็นคู่ที่เหมาะสมอันดับต้นๆในแคว้นหลวนเฟิงแล้ว ญาติผู้พี่ย่อมเป็นคนที่ดีมากเพียงแต่หม่อมฉันยังไม่คิดที่จะมีครอบครัวเร็วเช่นนี้ชือเสวียวลังเลอยู่สักพักค่อยตอบเสียงต่ำๆออกมา เจ้านี่นะ เมื่อได้ยินคำตอบของนางซูม่านก็ยิ้มสดใสเจ้าเป็นถึงเสนาบดีฝ่ายขวาที่สูงส่งแล้ว ตอนนี้เจ้าก็ควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าผลิตออกผลให้กับสกุลชือเสียทีต่อไปเจ้าต้องมีลูกสาวหลายคนหน่อย เพิ่มจำนวนนักสู้หญิงให้กับแคว้นหลวนเฟิ่งเรา เพคะ สุดท้ายชือเสวียนก็ผงกศีรษะหรือนางควรเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจริงๆและญาติผู้พี่เป็นตัวเลือกที่ดีสุด จวนกงจู่ วันนี้ตลอดทั้งวันมีคนมาเยี่ยมเยียนคนป่วยไม่ขาดสายไม่ทันไรฟ้าก็มืดแล้วจวนกงจู่จึงเตรียมปิดประตูขอบคุณแขกแต่ก็ยังมีแขกที่มาโดยมิได้บอกกล่าว ฝ่าบาทเสนาบดีหลิวมาเพคะ หลิวเสวียน พอได้ยินเสียงปี้ลั่วสุวรรณยังไม่ทันตอบซูรุ่ยที่อยู่ด้านข้างก็โบกมือปฏิเสธอย่างไม่เกรงอกเกรงใจแม้แต่น้อยไม่พบไม่พบส่งแขก ปี้ลั่วนึกในใจใต้เท้าเสนาบดีกลาโหม ท่านรู้สึกว่าจวนกงจู่เป็นบ้านสกุลเฟิงของพวกท่านไปแล้วหรือไร ฝ่าบาท ปี้ลัวยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับรอฟังคำสั่งของซูหว่านต่อ ฟ้ามืดค่ำแล้วบอกให้เสนาบดีหลิวกลับไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน เพคะ พอได้รับคำสั่งของซูหว่านปี้ลัวค่อยเชื่อฟังแล้วถอยออกไป ส่วนซูรุ่ยที่อยู่ด้านข้างกลับอดไม่ได้ที่จะเบ้ปากพรุ่งนี้เจ้ายังจะพบเขาจริงหรือ ทำไมไม่พบเล่านี่เป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดของเราเชียว ภรรยาผมจะบอกคุณว่าหลิวเสวียนคนนี้น่า ไม่ใช่ตัวดีอะไรคุณต้องระวังเขาหน่อย อ้อ พอได้ยินคำพูดของแม่ทัพซูซูหว่านก็ผงกศีรษะอย่างอดไม่ได้ฉันรู้ เขาคือ last boss ใช่ไหม ไม่ใช่แค่เป็นบอสตัวร้ายจริงๆแล้วยังเป็นคนโรคจิตด้วย ซูรุ่ยได้รับเนื้อเรื่องใหม่จากสำนักงานใหญ่ย่อมรู้บุคลิกบริบูรณ์ของหลิวเสวียนเขาคือผู้ชายที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมสตรีนิยมแต่จิตใจกลับมีความเป็นบุรุษนิยมสุดๆผู้ชายเช่นนี้มีนิสัยสุดโต่งทั้งนั้น ซึ่งหลิวเสวียนยิ่งซ่อนตัวตนได้ดีเท่าไหร่ก็บ่งบอกว่าจิตใจของเขามืดมนและเกินขอบเขตมากเท่านั้นน้ำแข็งในบ่อลึกเช่นนี้ต้องเป็นผู้ป่วยขั้นวิกฤตอย่างแน่นอน ซูหว่าน ที่แท้ก็มีคนถูกแม่ทัพซูเรียกว่าน้ำแข็งในบ่อลึกด้วยไม่ง่ายเลยจริงๆสำหรับดัชนีความอันตรายของหลิวเสวียนซูหว่านก็ไม่ได้ดูแคลนและลำพองใจแต่นางกลับไม่กังวลใจสักนิดต่อให้เขาบ้าขึ้นมาจริงๆฉันก็ไม่กลัวเขาฉันไม่ใช่ยังมีท่านใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมอยู่ทั้งคนหรอกเหรอ นั่นก็แน่นอน ต้องบอกว่าตนถูกภรรยาเยินยอแล้วสิ แม่ทัพซูรู้สึกว่าตนเองเก่งกาจไปหมดภรรยาฟ้ามืดค่ำแล้วจริงๆด้วยผมไม่กลับแล้ว คืนนี้จะอยู่กับคุณต่ออีกหนึ่งคืน ว่าแล้วซูรุ่ยก็ถอดรองเท้าขึ้นไปนอนบนเตียง เตียงของจวนกงจู่นี่สบายจริงๆเลยติดที่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เข้าออกที่นี่อย่างสง่าผ่าเผยสักที แม่ทัพซูรู้สึกหงุดหงิดใจมาก เห็นที่ตนต้องรีบจัดการฉือเสวียนผู้หญิงนั้นซะแล้ว พอเห็นซูรุ่ยนอนบนเตียงอย่างเกียจคร้านซูหว่านก็อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปห่มผ้าให้เขาคุณนอนก่อนเธอรอให้ปี้ลั่วกลับมาฉันกับเขาโอ้ ซูหว่านยังไม่ทันพูดจบซูรุ่ยที่นอนอยู่บนเตียงพลันยกแขนทั้งสองข้างขึ้นออกแรงลากซูหว่านให้มาอยู่ตรงหน้าตนเองแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกัดไม่สินั่นเรียกว่าจูบ ขณะปี้ลั่วกลับมาจากด้านนอกก้าวเข้าไปในห้องก็เห็นทั้งสองกำลังพัวพันกันบนเตียงอย่างเร่าร้อน ปี้ลั่ว ใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมดุดันจังทว่าจุดที่ข้าสนใจเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ใช่ใต้เท้าเสนาบดีกลาโหมลักลอบยุ่งเกี่ยวกับนายข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมสาวใช้คนสนิทควบตำแหน่งองครักษ์อย่างข้าถึงไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ